ครับ วันนี้ผมจะปามาแป๋งขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับ ปื๊นเมืองล้านนาเมืองเหนือของเฮา ฉบับจังหวัดเจียงใหม่นะครับ แต่ส่วนเครื่องปรุงนี่ก็มีเป๋นพริกแก๋งนะครับ เอามาคั่วกับน้ำมัน แล้วก็ใส่กระดูก ใส่หมูสับลงไปนะครับ พอคั่วน้ำมันเรียบร้อย มันหอมเรียบร้อยก็เอาน้ำเข้าใส่นะครับ เอาน้ำเข้าใส่แล้วก็ต๋อนนี้รอมันเดือดนะครับ ปิดฝาก่อนเนาะ หลังจากมันเดือดแล้วนะครับ เฮาก็เอาเลือดเป๋นก้อนนะครับ มาซอยถ้าเนาะ ถ้าว่ากระดูกอะหยังมันสุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ค่อยเอาเลือดนี่เข้าใส่นะครับ พร้อมกับมะเขือส้มนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาหั่นมะเขือส้ม แล้วก็ซอยผักหอมป้อมต้นหอมนะครับ อันนี้เอาไว้กับครับผม เอาไว้กับ อ้าว มาดูก๋านซอยกั๋นเลยนะครับ นี่ครับ เฮาก็ซอยหมอกปอดีปองามนะครับ เดือดโบ๊ะโบ๊ะแล้วครับ เอาเลือดเข้าใส่เลยนะครับ เลือดเข้าใส่เลย โกกลงไปครับ <coughs> มันเหนียวไปหน่อย เอามือก็ยุบก็ได้เนาะ จากนั้นครับ ใส่นี่ลงไป มะเขือส้มตี้เฮาหั่นตะกี้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วปิดฝาไว้ครับ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวเฮามาซอยผักนี่น้อยๆ นะครับ อันนี้ซอยเรียบร้อยนะครับ หอมป้อมต้นหอมครับ แต่ก็เดี๋ยวเฮาจะไปหมี่หอมมาอยู่นะครับ เดี๋ยวรอเต๋าแก๊สว่างกำนะครับ นี่ขนมเส้นครับ ไปซื้อกาดมาตะกี้นะครับ อ้าว เดือดโบ๊ะๆ แล้วครับ นี่ก็ถือว่าเป๋นเสร็จพิธีนะครับ แป๋งขนมเส้นปื๊นเมืองเจียงใหม่